พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องทั้งหลายครับ รายการทะลุไมค์วันนี้เป็นวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 ข่าวการบ้านการเมืองมันยุ่งเป็นฝอยขัดหม้อตอนนี้หลายเรื่องหลายราว ที่เข้ามา หลังจากศาลฎีกาแผนก คดีอาญานักการเมือง ไม่รับคำฟ้องของคุณชาญชัยอิสระเสรีรักษ์ที่จะเอา คุณแมวเข้าคุก จะเอาคุณแมวเข้าคุก ที่มีข่าวว่าศาลฎีกาขยับแล้ว ไม่มีเวชทะเบียน จอหมายจะเรียกทักษิณ แต่ข่าวล่าสุดว่าไม่รับฟ้องครับ ไม่รับฟ้อง <laughs> แน่ซะอย่าง หลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันหลายคนเนี่ย บอกว่ายังไงก็เอาแมวเข้าคุกไม่ได้ เพราะเขามาชนิดพิเศษ เขามาตั๋วช้าง อีกข่าวหนึ่ง ลือกันแซดสมศักดิ์จะโดนข้อหาหนัก บอกว่าออกกฎช่วยทักษิณ แล้วก็หมอโรงพยาบาลตำรวจเปิดปากแฉทักษิณไม่ได้ผ่าตัด เส้นคุกเวชระเบียนปปช.เปิดปากแล้วพบ3คนต้องเอาผิด แล้วก็ผู้ตรวจการบุกชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ กระทรวงยุติธรรมหลุดโป๊ะ ทวี คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและปลัดเซ็นรับรู้ทักษิณนอนโรงพยาบาล ขอหมายเรียกที่จะบุกโรงพยาบาลตำรวจผอ.โรงพยาบาลไม่รอดคุกแน่ๆตามดูกันว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นข่าวครับแล้วก็ตามข่าวว่า มันจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรแค่ไหน เอาอย่างนี้ วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ลือกันแซดไปทั้งพระนคร ลือกันแซดไปทั้งบาง นายกปู จะควงสามีใหม่ เขาชื่อกอร์ดอน กระดอไอ้กอร์ดอนนะ สะกดให้ดี ไม่ใช่กระดอกอร์ดอนกอร์ดอน มิสเตอร์กอร์ดอน ไปดีลลับ casino ข่าวมันออกมาแล้ว 2-3 วันว่าจะมีการดีลลับเรื่อง casino ที่ฮ่องกง ซึ่ง เป็นเงินมรดกบาปถึงแสนล้าน แล้วงานนี้จะมีสุภาพสตรี ที่เป็นอดีตนายก บินด่วนจากลอนดอน มาที่ฮ่องกง แล้วก็จะมีนักธุรกิจ casino จากมาเก๊า จากฮ่องกง จากพนมเปญ จากปอยเปตมาร่วมประชุมกัน เจรจาตะอวยบนโต๊ะ ไวน์แล้วก็คุยกันว่าจะแบ่งสัดส่วนกันไปเท่าไหร่ นะ แล้วจะร่วมกัน ในการมีหุ้นส่วนอะไรกันยังไงเขาจะเจรจากันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ เขาว่าอย่างนี้ เจรจารับ ดีรับครั้งนี้ดีลรับครั้งนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้ เอาละงานนี้ ก็ปรากฏว่า อดีตนายกปู มีข่าวว่าเข้ามาพัวพันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากหนีไปแล้วหลายปี ซึ่ง สร้างความเสียหายไอ้แท็บเล็ตเสียหายไป 7,000 ล้านรถคันแรกเสียหายไป 82,000 ล้านจำนำข้าวเสียหายไป 700,000 ล้านรวมทั้งหมด 789,000 ล้านเอาไปซื้อเรือดำน้ำเขาบอกว่าบุญรวี มันจะได้เรือดำน้ำ21 ลำ แต่เมื่อพี่ชาย กลับมาใหญ่มาเริ่มเทิม ก็ต้องควงน้องเขยคนใหม่ นะ เอามาร่วมเจรจาด้วยเพราะกอร์ดอนแทงเนี่ย เป็นนักธุรกิจด้าน casino เหมือนกันเป็นคนสิงคโปร์ครับ เป็นคนสิงคโปร์และเป็นผัวใหม่คือสามีใหม่ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เขาว่างั้นนะ ปฏิเสธมาได้ครับ ถ้าผมพูดผิด ปฏิเสธมาได้ แต่ข่าวนี้พูดกันแซดไปหมด พูดกันแซดไปหมดทั้งบ้านนอกในกรุง นะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังนายหน้า casino 8 แห่งในประเทศไทยเนี่ย เขาชื่อ กระดอแทงกอดอนแทง เป็นนายหน้าให้ทักษิณ ไปเร่ขาย casino ที่รัฐเนวาดาคือที่ลาสเวกัส มีพวกนายทุนจากปอยเปต จากจีนจากมาเก๊า ทุกอย่างทุกที่เขาแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว รวมถึงเศษเงินที่ให้กับคนบางคน มันก็สะดวก สบายสบายบือสะดือโบ เขาบอกว่ามรดกบาปอันนี้ เป็นเงินประมาณไม่ต่ำกว่าแสนล้าน แสนล้านครับ กอร์ดอนแทงเนี่ยก็รู้จักกันในชื่อ อะไรนะยิก้างแทงเป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวสิงคโปร์ที่ถือหุ้นใหญ่ เซี่ยงไฮ้คือบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เซี่ยงไฮ้ครับ เอารู้แค่นี้อย่าไปรู้มาก ไม่ต้องรู้มากเอาแค่นี้พอ เอาอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนิดนึง ให้พี่น้องทั้งหลายได้มีความรู้เพิ่มเติม ไอ้เรื่องของบ่อนการพนันเนี่ย มันเป็นอบายมุขถูกต้องไหมถูกต้องเข้าใจตรงกันนะ ที่ผมรณรงค์มา 2-3 วันผมโดนด่าเละเลย ผมจะดูใจวัดวาอารามปรากฏเงียบฉี่เลย ไม่มีท่านเจ้าคุณทั้งหลายไม่มีพระคุณเจ้าทั้งหลายออกมาเคลื่อนไหว เงียบฉี่เลย ไม่มีพุทธศาสนิกชน ส่วนใหญ่ออกมาเคลื่อนไหวมีแต่ส่วนน้อยเท่านั้น เขายอมแล้วไง ให้ทักษิณนำพาประเทศไปสู่ความศิวิไลถาวรอะไรของเราก็ว่ากันไปผมไม่ได้ขัดข้องไม่ได้ขัดขวางเพราะคุณคือเสียงข้างมากมาโดยเสียงข้างมาก ต้องจัดว่าคุณเป็นเสียงข้างมากคุณก็ควบคุมประเทศได้และที่สำคัญที่เขาลือกันคุณ มีตั๋วช้างเสียบมา ใครก็เอาคุณเข้าคุกไม่ได้โอ้โหใหญ่จริงๆผมยอมคุณแล้ว ผมยอมคุณแล้วว่าคุณใหญ่จริงๆก็เชิญไปเถอะพระเอกพระคุณ พระเดชพระคุณแต่ขอให้บ้านเมืองมันเจริญก้าวหน้าให้ประชาชนมีกินมีใช้ ผมขอเท่านี้พอ นะขอเท่านี้พอ จะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งผมไม่รู้ผมไม่สน นะแล้วผมไม่ไปยุ่งไปอะไรผมเบื่อเต็มทนแล้ว นะจะสู้กับคนอยู่ไม่กี่คน สู้กับคนอยู่ไม่กี่คนเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ เขาเอาด้วยไง ถามว่าทำไมส่วนใหญ่ ผมบอกให้ฟัง พรรคประชาชนหรือก้าวไกลเนี่ย14 ล้านเสียง ไม่มีใครออกมาคัดงานไม่มีใครออกมาคัดค้าน พรรคเพื่อไทยมี10 ล้านเสียงรวมเป็น24 ล้านเสียง นะนอกนั้นเป็นพรรคเล็กๆเสียงข้างน้อย24 ล้านเสียงคือเสียงข้างมากใช่ไหมเมื่อเสียงข้างมากเขาเห็นดีด้วยจะให้ประเทศไทยเป็นแหล่งอบายมุขเชิญเถิดพระคุณทั้งหลายประเทศไทยเป็นของคุณแล้วณบัดนี้ ฉะนั้น ผมเล่าตำนานให้ฟังนิดหนึ่ง นะถ้าท่านมีความเคารพ มีความยึดมั่นในสถาบัน เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ประมาณ 127 ปีมาแล้ว องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์เสด็จประพาสยุโรป ทรงมีจดหมายถึงกรมพระยาดำรง มีความตอนหนึ่งที่สำคัญมาก คือลิขิตถึงภัยของบ่อน casino บอกว่ายังไงครับบอกว่าถ้าชาวบางกอก รู้ได้ไปเล่นแล้ว ชิบหายกันไม่เหลือ หลังจากนั้นเมื่อพระองค์เสด็จกลับเมืองไทย ก็ทรงพระราชทานนโยบายให้เลิกบ่อน ให้เลิกบ่อน นะ ให้เลิกบ่อนทันทีครับ นะ แล้ว ทั้งที่บ่อนเนี่ยมันทำรายได้ปีละเท่าไหร่ครับ 600,000 บาทสมัยก่อนไม่ใช่น้อยนะ 600,000 บาทไม่ใช่น้อย อาจจะ คิดเป็นเงินปัจจุบันเอ้าคูณเข้าไปถ้าเป็นเงินในปัจจุบันเนี่ยคูณไปเลยว่ามันจะประมาณสัก600,000 ล้าน แต่ก่อนเนี่ยปีละ 60,000 เยอะแล้วสมัย 2500 2440 เนี่ยกี่ปีมาแล้วครับ127 ปี ฉะนั้นกว่าจะเลิกบ่อนเนี่ยตามตำนานผมก็ไปค้นมาเพื่อมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง ตามตำนานการจะเลิกบ่อนทั้งหมดเนี่ย พระองค์เสด็จพ่อร.5 ใช้เวลาถึง30 ปี เพราะคนไทยทั้งประเทศแม่งติดการพนันกัน ติดการพนันกันทั้งโอ้โหทั้งประเทศเมื่อ30 ปี กี่ปีแล้วล่ะรัชกาลที่5 2440 อ่ะ กว่าจะเลิกได้30 ปี เพราะคนไทยทั้งประเทศติดการพนันเหมือนกับติดยาเสพติดกว่าจะเลิกได้ต้องรักษากันนานมาก วันนี้ ผมก็ต้องพูดคำนี้ว่ารัฐบาลนี้สิ้นคิด ไม่มีอะไรจะคิดไม่มีอะไรจะทำนอกจาก casino นอกจากแหล่งอบายมุขเอามามอมเมาประชาชนเข้าไป โดยเสียงข้างมากของคุณ10 ล้านเสียงรวมกับไอ้เสียงของพรรค ก้าวไกลหรือพรรคประชาชน ที่เขาเป็นคู่ดองกันทั้งสองพรรค ผมต้องเอามารวมอย่างนี้ ใครจะคัดค้านบอกมา เพราะสองพรรคนี้ เขาดองไงเขาไม่กล้าที่จะค้านอย่างจริงจังมีใครบ้างค้าน ค้านก็ค้านแบบ อะไรนะ แบบ เหมือนมวยอ่ะ เหมือนมวยล้มต้มคนดูไง นะ มวยล้มต้มคนดูไง ฉะนั้นการเปิดบ่อนการพนันใหม่หรือ casino ใหม่เนี่ย มีคนตั้งคำถามว่า มึงจะหาเงินเข้ากระเป๋าใคร มันเป็นเงินไม่ต่ำกว่าแสนล้านนะ ที่นักลงทุน หิ้วเข้ามาในเมืองไทย การตั้งบ่อนมันก็โกงเขาอยู่แล้ว เหมือนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่โกงมันไม่รวยหรอกครับ นี่คือความอ่อนแอของระบอบในประเทศไทย ฉะนั้นการกระทำพวกนี้จะอกตัญญูจะเนรคุณหรืออะไรผมไม่พูดเอ้ยแต่พูดไปแล้วเว้ย <laughs> คือ casino หรือการพนันที่ถูกตามกฎหมายเนี่ยนะครับ รัฐบาลควรจะออกเป็นพระราชบัญญัติ casino โดยเฉพาะ ไม่ใช่ออกเป็นพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร เพราะการกระทำไอ้ที่ว่าของรัฐบาลเนี่ย เป็นการบิดเบือนเป็นการซ่อนเร้น ความต้องการที่แท้จริงของรัฐบาลเนี่ยเอาซ่อนไว้ ถึงแม้รัฐบาลจะอ้างว่า พื้นที่ของ casino เนี่ย จะใช้แค่ 10% ผมไม่เชื่อ คุณโกหก มันจะใช้ 10% ของเท่าไหร่ครับ 10% ของเท่าไหร่ไม่ใช่พื้นที่ทั้งหมดเขาบอกไม่ใช่พื้นที่ทั้งหมดแต่ความเป็นจริงแล้ว casino เป็นที่มาของรายได้ประมาณ 70% ของรายได้ทั้งหมดของสถานบันเทิงครบวงจรมีทั้งอาบอบนวดมีทั้งเต้นอโกโก้มีทั้งโอ้โหสารพัดมีทั้งแก๊งมาเฟียทั้งหลายคุม casino คุมนู่นคุมนี่ โอ้โหเอากันเละเทะระวังงี้ก็แล้วกัน นะ มันไม่ได้ใช้แค่ 10% แล้วเขาบอกว่าที่เหลืออีก 90% เนี่ยสามารถสร้างรายได้ราวๆ 30% เท่านั้น นี่อันแรก ฉะนั้นการกำหนดให้คณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย มีนักการเมืองเป็นกรรมการ อีกจำนวนหนึ่ง ไอ้นักการเมืองที่เป็นกรรมการเนี่ยมีอำนาจในการออกใบอนุญาต ฟังไว้นะครับ การออกใบอนุญาตเนี่ยใบหนึ่งประมาณ 10,000 ล้านบาท10 ใบเท่าไหร่ครับ10 ใบ 100,000 ล้านบาท10 ใบใบละ 10,000 ล้าน10 ใบก็ 100,000 ล้านบาท และกฎหมายมันยังเปิดช่องให้ออกใบอนุญาตได้มากกว่า10 ใบ คือออกได้76 ใบก็ได้ทุกจังหวัดก็ได้ กฎหมายว่างี้ ให้คณะกรรมการที่มึงตั้งกันไปเนี่ยมี อำนาจมีดุลพินิจในการคิด เฮ้ย มีอำนาจมีดุลพินิจในการคิด กูก็มีดุลอำนาจกูมี อะไรมีอำนาจมีดุลพินิจของกูกูก็บอกเอาไปเลย66จังหวัดแล้วมึงจะขัดข้องอะไรไหม มีอะไรไหมข้องใจอะไรไหม ไม่หรอกครับผมกลัวแล้วครับ กลัวจนหำหดแล้วครับเชิญเถอะครับจะทำอะไรทำเถอะครับบ้านเมืองเป็นของคุณ คุกคุณก็ไม่ยอมติดสักปีนึง ไม่ติดทั้งนั้นใครฟ้องยกหมดครับ ยกหมดชนะหมดครับ เขาคิดอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะดูว่า นิติรัฐนิตินัยในบ้านเราเนี่ย นิติรัฐนิติธรรมในบ้านเราเนี่ย มันจะทานพวกนี้ได้ไหม เราเฝ้าดูอีกสักพักหนึ่ง เพราะเวลานี้ผมดูแล้วมันขัดหลักธรรมาภิบาล และ ไอ้กรรมการ คณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในการขายใบอนุญาต casino ซึ่งคาดว่าจะมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า100,000 ล้านนะครับ แล้ว100,000 ล้านเนี่ยมันเข้ากระเป๋าใคร มันเข้ากระเป๋าใครมันเข้ากระเป๋ารัฐบาลหรือมันเข้ากระเป๋า ใครแล้วใคร ได้รับผลประโยชน์ แล้วใคร ได้ เขาเรียกอะไรได้ค่าตรง ได้คอมมิชชั่นเอางี้ ได้คอมมิชชั่น แน่นอนก็มีน้องเขยอะ น้องเขย กอร์ดอนวิ่งหากลุ่มทุนมาเขาก็มีผลประโยชน์อยู่แล้วผมไม่ว่าอย่างนี้ ผมไม่ว่าแล้วผมไม่นินทาใครผมไม่ว่าใครอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าใครนะโอ้แต่พูดไปยาวแล้วรวยบอกไม่ว่าใคร <laughs> ทำไปเหอะจะทำก็ทำไปผมมันหัวเดียวกระเทียมลีบ ที่จะคัดค้านออกมาคัดค้านมากๆบอกไอ้บุญรวีมึงก็ชวนไพบูลย์มาด้วยสิ ถามทำไม พรรคพระพุทธเจ้าไง อันนี้นี่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ล้อมาอะไรนะมาล้อเลียน แล้วมาด้อยค่าผม ก็มาเรื่องของผมนะ มันสิทธิส่วนบุคคลในการนับถือศาสนา ในการเดินตามรอยพระพุทธองค์เฮ้ยบุญรวีมึงเลิกเป็นขวา มึงเป็นขวามึงไม่ได้คะแนนหรอกฝ่ายขวาเนี่ยเขาไม่ลงคะแนนให้มึงหรอก เฮ้ยบ้านเมืองจะเป็นคอมมิวนิสต์เหรอ ถ้าเราไม่รักษาสถาบันชาติศาสนาและสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ แล้วมึงด่ากูอ่ะมึงเป็นฝาเนี่ยไม่มีฝ่ายขวาไม่มีใครลงคะแนนให้มึงกูก็ไม่เคยบอกว่ากูเป็นฝ่ายฝา กูบอกแต่เพียงว่า ผมต้องการให้บ้านเมืองนี้ อยู่กันโดยปกติสุข โดยไม่มีอบายมุข เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเราอยู่กันอย่างปกติสุขรัฐบาลก็ทำมาหากินไป นะแล้วก็ ระดมการส่งออกช่วยเหลือเอกชนนะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวคือมันทำเงินเข้าประเทศมาเยอะแล้วแล้วมาวันนี้มันกลับหัวกลับข้างกลับคนละฝั่งคนละฝาเลย ซอฟต์พาวเวอร์ทีแรกมองแล้วดูไปดูมามันดี พอทำไปทำมาเหลาไปเหลามา แม่งกลายเป็นบ้องกัญชา นี่คือบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้จริงๆฉะนั้นเราตามดูกันครับ ผมไม่ได้สงสัยอะไรผมไม่ได้ออกมาแซะไม่ออกมาโจมตีอะไรท่านมีสิทธิ์ ท่านมีสิทธิ์นายกปูมีสิทธิ์ที่จะมีสามีใหม่สามีเก่าเลิกไปแล้วท่านจะมีสามีใหม่นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวท่านอย่าไปยุ่งกับท่าน เป็นเรื่องส่วนตัวท่านนะท่านจะมาร่วมประชุมกับสามีใหม่กอดอนก็เรื่องของท่าน นะเป็นเรื่องส่วนตัวนะผมไม่ได้ออกมานินทาท่านแต่มันเป็นข่าวที่ประชาชนเขาลือกันผมก็เลยมาไขความซะ ออกมาพูดเรื่องนี้ถ้าไม่จริงก็ไม่จริงก็ปฏิเสธมาถ้าจริงก็แสดงความยินดีด้วย ในคู่ชีวิตใหม่เพราะคู่ชีวิตที่ผ่านมาท่านก็พบอุปสรรคเลี้ยงลูกคนเดียวผมเข้าใจความรู้สึกของอดีตนายกปูต้องจากบ้านจากเมืองไปทั้งที่ตัวเองเนี่ย ก็เหมือนกับบอก ในฐานะนายกสั่งการไปแต่ไม่ได้มีผลประโยชน์ผมมั่นใจว่านายกปูเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร แต่คนที่รวยเสียปงเสียเปียงอะไรเนี่ยคนรอบข้างรวยหมด แต่นายกปูเนี่ยท่านอาภัพคู่ แล้วท่านตั้งใจที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองจริงๆ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ จริงๆแต่มันถึงคราวเคราะห์คราวซวยอะไรไม่ทราบ ก็เลยทำให้ติดร่างแหไปด้วยโดนจำคุก5 ปีก็ต้องจรลีไปอยู่ ลงกาไอ้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเห็นไหม คือเรามองโลกในแง่ดีได้ นะเพราะความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ท่านชั่วท่านเลวท่านโอ้โหแม่นะมันผิดกับอีกคนนึง ไอ้นั่นร้ายกาจมาก ร้ายกาจมากขึ้นเวทีก็ด่า พวกมึงอ่ะเหมือนหมา กูเนี่ยเหมือนเจ้าของคอกหมา เจ้าของคอกหมา แล้วใครเป็นหมาล่ะคนในพรรคหรือไง คือ ปากร้ายครับ ปากร้าย พาดพิงไปหมดจนคนเนี่ยเขานั่งเหวอเลยเฮ้ยมาคราวนี้ทำไมมา ครับผมไม่โกรธท่านหรอก ไม่โกรธท่านหรอกแต่เล่าเรื่องนี้ก็เล่าด้วยความที่มันมีข่าวออกมาว่าเขาจะดีลลับที่ฮ่องกงกัน ดีลลับที่ฮ่องกงกันแล้วก็มีนักธุรกิจอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยคุยกันเรื่อง casino ในเมืองไทยที่จะทำกัน 7-8 แห่งมีกรุงเทพ2แห่งมีพัทยา1แห่งมีภูเก็ต1แห่งมีเชียงใหม่1แห่งแล้วก็เสี่ยหนูอนุทินบอกเอาบุรีรัมย์ด้วย นะหลายคนก็จะขอบอกเอาอุบล นะเอาอุดรอีกแห่งหนึ่ง นะเอาระยองอีกแห่งหนึ่ง พัทยาแล้วมีระยองอีกสักแห่งหนึ่ง แล้วก็มีภาคใต้เอาสุราษฎร์ธานีเอาหาดใหญ่ ก็ขอกันไป สรุปแล้วเอามันเลยทั้งหมด76จังหวัด นะ เป็นนักการพนันกันให้ทั้งประเทศเลยดีไหม มันก็มีได้มีเสียเหมือนกับเราเล่นหวยอ่ะบางคนได้ก็ดีใจบางคนเสียก็เอา ก็สมน้ำหน้าก็ตามใจก็ตั้งใจให้มันดี นะหาสูตรดีๆหน่อยจะไปเล่นบาคาร่าเล่นแบ็คแจ็คจะไปเล่น ไอ้รูเล็ตอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีคุณเล่นนั่นแหละ นะแต่ว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าเพราะเทคโนโลยีสมัยนี้ มันโกง ผมบอกได้เลยมันโกงไม่โกงมันจะเอาเงินปัญญาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเป็นแสนล้าน นะ ใช่ไหม เมื่อเขาลงทุน นะเขาก็ได้จากนักการพนัน นะการพนันก็รู้อยู่แล้วไม่โกงมันไม่รวยหรอก คนที่เป็นนักการพนันเขารู้ จะเป็นบ่อนเล็กบ่อนใหญ่บ่อนตีไก่บ่อนไฮโลในกลางบ้าน นะเล่นกันตากลางงานศพ กุ้งหอยปูปลาอะไรเนี่ย ถ้าเล่นทื่อๆเล่นธรรมดาเนี่ยไม่โกงอะถ้าโกงเนี่ยรวย นะโกงเนี่ยรวยฉะนั้นผมกลัวตรงนี้ไง กลัวตรงนี้ไง นะ เอา ก็พูดให้ฟังไว้ ให้พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกันคิด นะส่วนวัดวารามทั้งหลายท่านจะเฉยเรื่องของท่าน คนที่เคารพ มีความ รักเทิดทูนในพระศาสนาเป็น ศิษย์พระตถาคตท่านจะเฉยก็เรื่องของท่าน นะท่านจะเฉยเรื่องของท่าน ผมออกมาปลุกท่านแล้ว เมื่อท่านยังนอนหลับเหงาหงอยอยู่ก็เรื่องของท่านผมไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่มีเสียงในสภา ถ้าผมมีเสียงในสภาผมไม่เฉยหรอกครับแต่วันนี้ผมมีหน้าที่ผมก็ทำตามหน้าที่ผมบอกแล้วเป็นหมาเฝ้าบ้านในฐานะหัวหน้าพรรครวมใจไทยผมก็ทำแค่นี้ของผม ทำไม่ไหวผมก็เลิกพรรคก็แค่นั้นเองคุณก็วางคุณไปจะตั้ง casino จะตั้งซ่องตั้งบ่อนตั้ง เลี้ยงกะลุงกะหรี่อะไรก็เอาไปเถอะ เพราะคุณใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เสียงในสภาแม่งก็มีตั้งเท่าไหร่แล้ว เสียงในสภามี141เสียง นะแล้วยังมีพรรคร่วมอีกนะพรรคร่วมพวกนี้ เข้ากันไม่ปีเป็นครุยครับ ที่จะทำบ่อน casino ที่จะทำสถานเขาเรียกสถานอบายมุขแล้วยังมีฝ่ายค้าน ที่แอบนิยมชมชอบกับเขาด้วยเอาเลยมึงเอากันให้เต็มที่เลยกูไม่ขัดข้องใครแล้ว เอากันไปเลย ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงถ้าดี ประชาชนก็จะดีด้วย นะหาเงินให้ประชาชนก็ทำไปเหอะทำไป หัวเดียวกระเทียมลีบมาไม้ซีกมันงั้นไม้สูงไม่ได้หรอกครับพูดมาหลายวันแล้ว วันนี้ถึงบทสรุปแล้วเชิญมึงตามสบาย เบต้าวันซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย คุณสมบัติของเบต้ากลูแคนมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิตฆ่าทิ้งหมด อันนี้ก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝ่ายพนักงานที่รับโทรศัพท์จากท่าน มีทุกวันและก็รีบส่งกัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะข้างล่างจอเนี่ย2หมายเลขท่านสั่งซื้อได้ สำหรับเบต้าวัน